สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนา 21 เมษายนค่ะ โทษที ถึง 20 พฤษภาคมนะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ บางอย่างนี้อาจจะพูดผิดก็ขออภัยวันนี้ที่นี้นะ ลิ้นมันพันกันพูดเร็วนะคะ นี่แบ่งเป็น2ช่วงคนที่คลุมเครือและคนรักเก่ามีผลตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนะคะ ค่ะ จากไพ่นะคะ ไพ่ The Devil 5 เหรียญ ไพ่ Strength คนที่คลุมเครือนะคะ ช่วงนี้ นะ มันเหมือนเป็นการที่แบบ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ คุณก็รู้สึกตัดเขาไม่ขาดเช่นกันนะคะ Strength ตอนนี้คุณจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นละ The Star ค่ะ ที่คุณคิดอะไรไว้ มันจะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดไว้ มีไพ่บอกนะคะ ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีพฤษภก็เหมือนเป็นการที่เหมือนคุณก็ยังตัดกันไม่ขาดนะ มันเหมือนเป็นการที่ตอนนี้ใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าตามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนอะไรประมาณที่ว่าคุณไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเขาเลยนะคะ มันเป็นการที่แบบเหมือนรักสามเศร้า มีไพ่ The Devil เห็นไหมคะ3คน อีกคนนึงก็จะเป็นตัวจริงของชาวราศีพฤษภนะ แต่ด้วยความที่แบบว่าคุณคิดอะไรไว้ มันก็จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดนะคะ มันก็เหมือนเป็นการที่คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ หรืออยากจะ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ หรืออยากจะอยู่กับสิ่งเก่าๆ เริ่มต้นใหม่ก็ได้ ก็คือมันแล้วแต่ตัวคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภ มันเหมือนเป็นการที่ คุณช่วงนี้คุณอาจจะหัวร้านนิดนึง มีใครมาบอกคุณอะไรนู่นนี่นั่น คุณจะแบบหัวร้านมาก ช่วงนี้คุณจะแบบขรึมและแบบ ดุนิดนึงเนาะ มันเหมือนเป็นการที่คุณอาจจะใจแข็งมาก ด้วยความที่สองดาบค่ะ สองดาบในที่นี้คุณยังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนเป็นการที่แบบเหมือนคุณก็คิดแหละว่าเขาเป็นคนที่โอเคสำหรับเขา แต่ด้วยความที่สองกระทาโทษทีนะคะ ก็คือมันในที่นี้มันมีสองกระทา สองกระทาในที่นี้ก็มันเหมือนเป็นการที่แบบว่า มันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยกับตัวเองนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเจ็ดดาบความรักความสัมพันธ์นี้มันมีใครสักคนหนึ่งที่ว่าทำอะไรลับหลังคุณอยู่หรือเปล่านะ คุณรู้สึกแบบคุณก็อยากจะพักร่างเหมือนกัน คุณก็ไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้นะ ที่มันมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ถ้าจากไพ่มันเหมือนเป็นการที่คุณจะเลิกราหรือห่างกันสักพักนะ ไพ่บอกค่ะ มีเกณฑ์ได้มาเจอกันได้มาหากันนะคะ ยังตัดกันไม่ขาด เพราะว่า ตัวคุณก็กลัวเหมือนกันจะเสียเขาไปนะ ถ้าจากไพ่นะคะ คนที่รักกันอยู่อ่ะ มันอาจจะมีเรื่องบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปกันได้ต่อ Temperance ค่ะ เริ่มต้นกันใหม่ มันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ไพ่บอกเลย อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์กุมมังกร ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้า มีชาวราศีธนูด้วยนะคะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ The Fool ค่ะ โทษทีค่ะ ในความ รู้สึกเขาคิดยังไง โทษทีนะคะ เขาก็จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้แหละ The Hangman เขาก็คิดหนักเหมือนกันอะ ใจเขาอยากเลิกกับคุณอะแต่ไพ่บอกว่า Judgment เขาก็ยังห่วงหาคุณ เขาเลิกกับคุณไม่ได้หรอก เขาเป็นคู่ของคุณ สามถ้วยค่ะ กลับมาแฮปปี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ นะ แต่ไพ่บอกว่า The Devil เขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดว่า คุณน่าจะมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เพราะไพ่มันเด่น มันเหมือนเป็นการที่บางทีเขาก็อยากตัดจบกับคุณน่ะ แต่สุดท้ายเหมือนได้พูดคุยและปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมาแฮปปี้กันเหมือนเดิมนะ คุณอาจจะเจอสายเปย์นะคะ ชาวราศีพฤษภคนนี้ ไพ่บอกค่ะ เหมือนแบบว่าคุณก็พยายามที่แบบใจเย็นๆหน่อยนะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเบื่อเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่บอกว่าเขาก็คิดถึงคุณเช่นกันนะ ด้วยความที่เขาอาจจะแบบเหมือนอีโก้เหมือนกันอ่ะ เขาอยากจะนิ่งอ่ะ เขาอยากจะนิ่งกับความสัมพันธ์นี้จริง แต่ว่าเหมือนไพ่บอกว่าสุดท้ายเขาก็ตัดคุณไม่ออกอ่ะ ตัดไม่ค่ะ อยากเลิก แต่ไพ่เดอะซันค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีทางออกค่ะ ไปกันได้ต่อนะ เพราะใจเขาก็ยังรักคุณอยู่เช่นกันค่ะ ชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุน มังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ จะเป็นยังไงต่อเอ่ย คุณมีชัยค่ะ ชาวราศีพฤษภ ความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นคนที่ดื้อมากนะ มันอาจจะมีแบบว่าห่างกันสักพักอะ แต่ก็ความรักความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังกลัวที่จะเสียคุณไป ไพ่ The Sun โทษทีค่ะ The Star ค่ะ คุณคิดอะไรไว้ดั่งที่คุณคิด คุณก็จะได้อย่างดั่งที่สมหวังค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มาวุ่นวายนะ แต่คุณก็ยังแบบว่ารักกันได้อยู่ ยังเป็นครอบครัวกันอยู่ค่ะ มันเหมือนเป็นการที่ช่วงนี้เขาจะพยายามทำให้มันดี ทำให้มันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึงอะค่ะ ชาวราศีพฤษภแต่ช่วงนี้คุณอาจจะแข็งๆใส่เขาอาจจะเงียบหน่อย จริงๆแล้ว5เหรียญค่ะ5เหรียญคุณอาจจะเป็นการที่คุณก็อยากให้เขาตามตื้อตามง้อหรือเปล่า จากไพ่นะ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะไม่สนใจแหละ เขาก็ตามอยู่ฝ่ายเดียว แต่ด้วยความที่แบบ Hermit คุณเงียบนิ่งมาก คุณอยากอยู่กับตัวเอง คุณอยากมีโลกส่วนตัว คุณอยากจะตัด คุณอยากจะแบบ move on อยากจะแบบเลิกเหมือนกัน ใจเขาก็อยากเลิก แต่ก็ตัดคุณไม่ออก เพราะมีไพ่ The Devil ค่ะ นะต่างคนต่างมีหรือเปล่านะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ค่ะบางคนก็ไม่มีบางคนก็มีนะ ไหนมาดูไพ่แนะนำหน่อยสิ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะชาวราศีกุมที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เมื่อถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องการความซื่อสัตย์ค่ะ นะคะ ไพ่มันอาจจะดูเหมือนแบบว่าเครียดเขาก็คิดมากเช่นกันนะ เขาก็คิดมากค่ะแต่เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือต้องการความซื่อสัตย์จากคุณอะประมาณนี้ค่ะ มาดูให้คนรักเก่าของชาวราศีพฤษภดีกว่าค่ะ นี่อาจจะไปเร็วนิดนึงนะความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าค่ะตอนนี้เป็นยังไงเอ่ยคนรักเก่า สี่เหรียญค่ะ เขากักความรู้สึกตัวเองอยู่เนาะแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะ มันเหมือนเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์นี้เขาได้เสียไปแล้วไพ่ Judgment ค่ะมีโอกาสได้กลับมานะคะคนรักเก่าของคุณนะ กลับมาพูดคุยกันกลับมาเจอกันเพราะยังเป็นห่วงค่ะ The Hangman เขารู้แล้วว่ามันจบไปแล้วนะแต่ก็เขาก็พยายามที่จะตามตื้อคุณอยู่ นะ แล้วมันเหมือนเป็นการที่สี่ดาบอ่ะมันเหมือนเป็นการที่เขาทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เขาได้แต่พักใจตัวเองมากกว่านะคะ เขาอยากจะมาแก้ไขปัญหาสิ่งอดีตอะให้มันดีขึ้น สองดาบค่ะ มันอาจจะมีความที่แบบว่าลังเลนิดนึงเนาะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะจบกันไปเพราะเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้แต่ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเขาจะกลับมาขอคืนดีของชาวราศีพฤษภค่ะนะคะแต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบว่าเป็นโสดละ อาจจะเป็นอิสระโสดละในเรื่องสิ่งเก่าๆเขาก็หมดไปละก็เลยเหมือนอยากที่จะกลับมาหาคุณน่ะ นะชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวมาดูซิ แนวโน้มของคนรักเก่าเขาคิดยังไง ขอไพ่ค่ะ ใจดีใจเย็น ค่ะถ้าจากไพ่นะคะมันเหมือนเป็นการที่แบบว่า เขากลัวเหมือนกันกลัวจะเสียคุณไป นะคะเขายังคิดว่าแบบเหมือนให้แบบว่าต่างคนต่างแบบอารมณ์ดีหรือใจเย็นทั้งคู่อะ กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะเขายังคิดถึงคุณอยู่แหละแต่ด้วยไพ่ The Devil และ3ดาบความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะมีเจ้าของไปแล้วหรืออาจจะมีใครไปแล้วนะ ด้วยความที่เขาก็ยังอยากจะวนกลับมาหาคุณนะคะเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเขาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะแบบเหมือนอยากจะแต่งงานกับคุณ เหมือนอยากจะทำให้มันมั่นคงมากขึ้นแล้วค่ะเพราะไพ่ The Lover นะ เขารักคุณอยู่ยังห่วงหาคุณอยู่ค่ะอยากให้มันเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็ไพ่บอกนะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบเหมือนใครสักคนมีเจ้าของไปแล้วอะแต่ไพ่ The Lover เขายังรักอยู่ไพ่ The Tower ค่ะมันก็ยังเป็นไปไม่ได้นะคะชาวราศีพฤษภเขายังทำอะไรกับคุณไม่ได้ก็แค่แบบว่ามีการวนกลับมาหา นะคะวนกลับมาหาแต่ไพ่บอกว่าเด่นนะชาวราศีพฤษภคนเก่ากลับมาหาไพ่เด่นค่ะเพราะเขาตัดไม่ขาดนะคะ แต่ในที่เนี้ย ห้าดาบมันเหมือนเป็นที่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ค่อยได้การกลับมามันก็จะยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าได้กลับมาเขาก็คงจะมีคำมั่นคำสัญญาจะให้เป็นครอบครัวหรืออาจจะแต่งงานกับคุณเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ราศีเมษที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำให้ชาวราศีพฤษภค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณคิดว่ามันไปไม่รอดละ มันเหมือนแบบว่าคงจะชัตดาวน์ไปแล้วอะคือแบบพอแล้วลองหาคำตอบให้กับคุณค่ะว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งไหมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารกันเร็วๆนี้นะคะอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะขอบคุณนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนี้ด้วยนี้อาจจะพูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะไพ่อาจจะสลับกันได้ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ